วันนี้ก็มากับรถ ORA Good Cat นะครับ ซึ่งก็กำลัง น่าจะเป็นที่นิยมในตอนนี้ ก็ทางทีมงานของเราก็จะมาเจาะ เกี่ยวกับฟังก์ชันของการใช้งานของแอร์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ตอนเข้ารถมาเนี่ยนะครับเนื่องจากมันเป็นรถไฟฟ้า เป็นแบตเตอรี่ EV นะครับ ก็หลังจากเข้ารถมาเนี่ยเราก็ ทำการเหยียบเบรกค้างเอาไว้ แบบนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นการ สตาร์ทรถนะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ พร้อมแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้ดูหน้าตาของแอร์ก่อน ค่อนข้างเป็นแบบเรโทรนิดๆ ดูเรียบหรูดูดี ปุ่มก็จะมีอยู่ไม่กี่ปุ่มนะครับ หน้าตาของกริลปรับ ฝั่งขวาเป็นคนขับ ฝั่งซ้ายเป็นคนนั่ง อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านผู้โดยสาร ก็จะมีอยู่ทางนู้น ฝั่งด้านของคนขับก็จะมีเหมือนกันครับ เป็นช่องแอร์ เหมือนรถปกติก็ มีบริเวณ สำหรับออกเอ่อเป่าไล่ฝ้าที่กระจกด้านข้างนะครับ ภายใน interior ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ก็หลังจากขึ้นรถมาแล้วเนี่ยหลังจากเราเหยียบเบรกทำการติดเครื่องยนต์และทำการเปิดแอร์คอนได้นะครับ โดยการกดปุ่ม บริเวณตรงนี้นะครับ on off ถ้าดูใกล้ๆก็จะมีปุ่มจากซ้ายมาขวานะครับ ก็จะได้แก่ปุ่ม on off นะครับ เปิดปิด ปุ่มเปิดปิด compressor นะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่มไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มไล่ฝ้าที่กระจกหลังเป็นแบบไฟฟ้า ไล่ฝ้าที่กระจกหน้านี่เป็นแบบลม หรือว่าเราจะสามารถ ปรับ แอร์ได้จากปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ถ้าเราติ๊ก กดตรงปุ่มพัดลมไปก็จะเห็นว่าหน้าจอนะครับ สำหรับฟังก์ชันแอร์ก็จะมีขึ้นมา ในการเปิดเนี่ยครับ ก็คือเรากดไม่ใช่ที่ปุ่มวงกลมนะครับ ในการเปิดเนี่ยเรากดตรงปุ่ม auto นะครับ หรือไม่ก็ เอ ซี แบบนี้ ปุ่ม auto แบบนี้ แอร์เนี่ยครับ ก็จะเริ่มการทำงาน แล้วก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกนะครับ ก็จะได้แก่โหมดเป่า โหมดเป่าหน้านะครับ Face Mode โหมดเป่าหน้าแล้วก็เท้านะครับ โหมดเป่าเท้า โหมดเป่าลงเท้าแล้วก็ไล่ฝ้า นะครับ มีมีอยู่สี่โหมดบนหน้าจอนี้ แล้วก็โหมดไล่ฝ้า โหมดเดียวเลยก็คือเป็นปุ่มที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับรถปกติแหละครับ แต่ว่า รถไฟฟ้าคันนี้ก็จะเป็น หน้าจอเป็นแบบหน้าจอสัมผัสปรับ ส่วนปรับแรงลมเนี่ย ก็จะเห็นว่าสามารถปรับ ได้จากบริเวณ ปุ่มด้านล่างนะครับ สามารถติ๊กได้เลยว่าจะเอาระดับไหนนะครับ มีเจ็ดเบอร์ แบบนี้ ทางด้านซ้ายก็จะเห็นว่ามีไล่ฝ้าที่กระจกหลังไล่ฝ้าที่กระจกหน้า เช่นเดียวกันกับรถทั่วๆไปนะครับที่เราเคยรีวิวมาแล้ว ปุ่มแรกด้านบนคือทำให้ห้องโดยสารอบอุ่นขึ้นนะครับก็คือเปิดฮีเตอร์นั่นเอง มีโหมดลมหมุนเวียนภายในหรือว่าหมุนเวียนหรือว่ารับลมมาจากข้างนอกนะครับถ้าติ๊ก ไม่มีไฟขึ้นแบบนี้ก็คือลม รับลมมาจากข้างนอกถ้าติ๊กแบบนี้ก็คือหมุนเวียนภายในปุ่ม เอ ซี on เอ ซี ก็คือเปิดปิดคอมเพรสเซอร์นะครับปรับอุณหภูมิสามารถปรับได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเมนูแอร์มันหายไปเนี่ยเราก็สามารถปรับตรงนี้บริเวณตรงนี้ได้เลย นะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดที่เป็น auto เนี่ยถ้าเราลดอุณหภูมิมาต่ำๆ auto นะครับ auto ก่อน จะเห็นว่าความแรงลมก็จะเพิ่มปรับแรงตามอุณหภูมิของเรานะครับ ถ้าเราปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น อุณหภูมิเข้าใกล้ค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยแรงลมมันก็จะเบาลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ถ้าเราอยู่ในโหมด auto สำหรับปุ่มด้านหน้าของตัวแอร์นะครับ ก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วมี on off เอ ซี ปุ่มข้างหน้านะครับ เป็นแบบกดกดลงอย่างเดียวเท่านั้น ดันขึ้นไม่ได้นะครับอันนี้เป็นไล่ฝ้าที่กระจกหน้าจะเห็นว่าพอเราปรับไล่ฝ้าที่กระจกหน้าเนี่ย ตัวแอร์ไหมครับมันจะเร่งความแรง ตามปกตินะครับเร่งความแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็ ลมเนี่ยก็จะรับมาจากข้างนอก เห็นไหมครับลมรับมาจากข้างนอก แล้วก็จะเป็นลมร้อนด้วยนะครับฮีเตอร์เป็นลมร้อนด้วย ไม่แน่ใจว่าคันนี้เป็นลมร้อนหรือเปล่าก็ปกติแล้วมันใช้กับเมืองหนาวครับปกติลมที่ออกมาเนี่ยถ้าเราเซตไว้ยี่สิบห้าองศายี่สิบสามองศาแบบนี้เนี่ย ยังไงมันก็จะต้องเป็นลมร้อนกว่า ภายนอกตัวรถอยู่แล้วนะครับเวลาใช้โหมดลมไล่ฝ้าพวกนี้ ส่วนฟังก์ชันของกริลเนี่ยสามารถ เลื่อนปรับซ้ายขวาบนล่างได้แล้วถ้าดันไปทางด้านสุดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งครับถ้าเราดันมาด้านสุดมันจะเป็นการปิดนะครับ ถ้าอย่างด้านฝั่งด้านผู้โดยสารคนนั่งเนี่ย ดันมาทางขวาสุดจะปิดฝั่งตอนกลาง ของคนขับดันมาทางซ้ายสุดก็จะเป็นการปิดตรงบริเวณของ กริล ฝั่งด้านข้างประตูเหมือนกันนะครับ ถ้าดันไปทางขวาสุดเนี่ยดันไปทางประตูก็จะปิดกันฝั่งคนนั่งผู้โดยสารคนนั่งก็เหมือนกันครับดันไปทางประตูก็จะเป็นการปิดกริลนะครับสามารถแยกปิดกริลใดกริลหนึ่งได้เป็นแบบ manual ตรงนี้ ก็ในระบบแอร์นะครับจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน ก็คือไอ้สามจุดตรงนี้ก็เห็นว่ามีการ มีระบบที่ให้เลือกได้สามอย่างคือระบบประหยัดมาตรฐานแล้วก็ ระบบแบบแรงให้แรงแล้วก็มีโหมดไล่ฝ้าอัตโนมัติด้วยถ้าเราติ๊กเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ สำหรับโหมดความสบายที่เห็นอันนี้นะครับก็จะเป็นโหมดความสบายสำหรับโหมด Air Auto นะครับ ก็ถ้าเราดูถ้าใช้โหมด auto ตรงนี้อยู่สามารถเลือกฟังก์ชันใน auto ตรงนี้ได้ว่าเราจะเอาแบบไหนประหยัดมาตรฐานหรือว่าแรง หน้าจอ ของรถ ORA เองเนี่ยก็ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวปุ่ม ปุ่มเนี่ยก็กดสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีรูป อินโฟกราฟิกบอกตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานโหมดอย่างเช่นผมปรับเป็นโหมด เป่าหน้าแล้วก็เป่าเท้าแม้จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ลมออกเท้าด้วย หรือออกเท้าอย่างเดียวก็จะเห็นว่ามีลมเห็นไหมครับ ออกแค่บริเวณเท้าอย่างเดียว เป่าบริเวณข้างหน้าก็จะเห็นครับ จะมีบอกว่าออกผู้โดยสารออกตรงกลางออกคนขับประมาณนี้ นะครับ มีสัญลักษณ์บอก แต่ว่าเมนูเนี่ยมันมันปิดเร็วไปนิดนึงนะ ผมว่ามันอาจจะปรับตั้งได้แต่ว่าผมไม่มีเวลาปรับตั้งนะครับ ก็คงจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe กับทีมงานด้วยหาก ทีมงานเรามีเวลาผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาอาจจะห่างหายกันไปบ้างนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ